นี่ไม่เห็นเขาแล้ว
ไม่ถ่ายแนวนอนถ้าจะถ่ายลง
ก็แนวนอนนะ
ถ่ายไม่ลง
ตอนนี้เราถึงเขาค้อแล้วนะคะโอ้ไม่ใช่ ใช่ไหม
เลย
เลยเขาค้อมาแล้ว ว่าจะถ่ายไอ้ หุบเขาภูเขาสวยๆให้ดู หลานก็พอหลานนู่นเห็นไหม โอ้เดี๋ยวซูมโอ้หำทำไมล่ะหนูก็
มันต้องไปนั่งดูข้างหลังหรอก
ไปนั่งดูข้างหลังไป
มานั่งนี่มานี่มา
ไปเลย
มาแล้ว
ยายจะถ่
มานั่งนี่มานั่งนี่มา
นั่งดูข้างหลังมันนั่งดู
ายคลิป ไปเลย
อยู่กับตานี่
ข้างหน้ามันมองไม่เห็น
ไปแล้วไปหาตาแล้ว
มาเร็ว
ไม่เอาอ่ะ
ชวนมันมาเบิ่งดิ
แล้วนอนมองมันนอนนะ
ไม่
นั่นไปดูที่เดี๋ยวตาแย่งที่อ่ะไป
นั่งดูภูเขาข้างหลังเร็วๆ
เอา
นั่งดูภูเขาทั้งหลังมันไป
เอา
ไม่เอาหรอก
ให้มันนอนอยู่เนี่ยให้มองมันนอนเนี่ย
ดูภูเขาที่สวยไหมนู่น
หนู
โอ้โห
หนูจะเอารถลาก รถลากแบบตัว
โอ้โห สวยนะนู่นไงผาซ่อนแก้วนะ ขากลับเราจะแวะกันนะจ๊ะ
วัดเยอะเลย
โอ้ ตาลายเลย FC อย่าเพิ่งตาลายกันนะคะ โอ้ย ว้าวว้าวว้าวโอ้โห
บ้านเยอะเลย
โอ้ นู่น เห็นไหมจ๊ะ อ้าวมันติดหมอกนี่หว่า นู่นน่ะขาวๆอะ นั่นคือวัดผาซ่อนแก้วนะจ๊ะ ตรวจจับความเร็ว
ไม่มีคนมาขายของ
ถ้ามึงออกจาก
เพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยว
พ้นจากไอ้เขตตัวนี้ไปนะก่อนที่จะเข้าขอนแก่นน่ะ มันมีไอ้ ตรวจจับวัดความเร็วอยู่ตรงนั้นน่ะ ไอ้ใบสุดท้ายไปจ่ายยังอะเหมียว โอ้ โดนริบใบขับขี่จะไม่บอกนะจ๊ะ
ก็ตอนไปต่อไม่เห็นมันอะไร
ก็มันยังใบแรกอยู่นี่จ๊ะ ต่อใบขับขี่มันไม่ได้เกี่ยวกันนะจ๊ะ นู่นแหละถ้าตำรวจออกมีใบออกมานู่นแหละ นี่คือเรามาทางน้ำหนาวนะพี่น้องแต่เมื่อก่อนเราจะไปทางนครไทย ด่านซ้ายภูเรือ ทางนู้นน่ะ ถ้าใครไม่คุ้นเคยกับถนนหนทางนะลุ้นจนเยี่ยวเหนียวอ่ะ โอ้โห ลุ้นจนเยี่ยวเหนียว
นั่งเฉยๆ
หือ นั่งเฉยๆคล้ายโบะ แล้วแม่โทรหรือมันเป็นที่อากาศ แล้วแม่ไม่ได้เปิดแสง หามไปหาตาไป ไปเร็วๆ ไปหาตาเร็ว
โอ้มีรถอะไรอยู่ข้างหลังน่ะไปดูดิ
ไปดูรถข้างหลังกับตาหนึ่งไปเร็ว
รถอะไรอยู่ข้างหลังวะ
ถามว่าถนนหนทางถ้ามันเจาะ ภูเขาทุกลูกลัดกันเนี่ยจากระยะทาง500มันจะเหลืออยู่ประมาณ250กิโลพี่น้องดูที่มันอ้อมเขาอยู่ลูกเดียวเนี่ย ถนนน่ะ ประเทศไทย ประเทศไทย เงียบสงบพี่น้องโควิด ร้านข้างทาง ปิดสนิท ไปหาตาเฮ้อปวดเมื่อยขาแล้วเนี่ย เร็ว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 โอ้โห ไปแล้วไปหาตากัน นี่เห็นไหมพี่น้อง
มานี่มา
เนี่ยดูที่ถนนน่ะ ถนนน่ะอยู่ฝั่ง มันอ้อมเนี่ยเห็นไหม ไปเร็วๆไปหาตาเร็ว เร็วลุกขึ้น เอา ลุกสิ โอ้ กูไม่จับมึงแล้วนะ กูไม่จับมึงแล้วนะ น่ะเห็นไหม มีกล้องแล้วนะข้างหน้านะมีกล้องแล้วนะจ๊ะ
กล้องปลอม
โอ้ยบ่ปลอมดอก
ปลอมแบบนี้
ห่วย
อันนั้นเสาอะไรอยู่ข้างบนน่ะ
เสาไฟฟ้า
เสาไฟฟ้า เสาไฟฟ้าเยอะตรงนี้เลยเยอะทางนี้
เสาโทรศัพท์เห็นไหม
เอาเสาโทรศัพท์เยอะเลย นี่ไง
เท FC แล้วนะคะตอนนี้เทก่อนเทก่อน โทรศัพท์กดไม่ไป